ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าบันทึกว่า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ข้อคิดจากพระวจนะเราถูกเรียกให้รับใช้ประการที่หนึ่งนะคะเราเนี่ยหมายถึงผู้เชื่อนี่แหละผู้เชื่อเนี่ยเราถูกเรียกให้เป็นพงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าเลือกสรรพระเจ้าทรงเลือกเราพระเจ้าทรงเรียกเราอย่างเฉพาะเจาะจงไม่ใช่บังเอิญเลือกหรือว่าบังเอิญเรียกนะคะประการที่สองเราถูกเรียกให้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นประชากรเพื่อที่จะประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าและประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราประการที่สามการได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าอ่ะถือเป็นโอกาสที่เราอ่ะได้นำคนออกจากความมืดเพื่อเข้าสู่ความสว่างของพระเจ้าออกจากอำนาจของผีมารซาตานเพื่อเข้าสู่อำนาจในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เราอ่ะออกมาแล้วและพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนหนึ่งที่นำคนอื่นออกมาด้วยนะคะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าเราขอน้อมรับไว้และขอตระหนักว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรและพระเจ้าเลือกสรรให้เราปฏิบัติรับใช้พระองค์ร่วมกันนำนามของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในแผ่นดินโลกร่วมกันนำคนในแผ่นดินโลกออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างของพระเจ้าออกจากอำนาจของผีมารซาตานเข้าสู่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอน้อมรับพระบัญชานี้และขอให้พระวจนะตอนนี้สำเร็จในเราทุกคนและอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ